ราศีพฤษภ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลังจากดาวศุกร์มีการเคลื่อนย้าย เนื่องในวันที่ 4 พฤษภาคม ดาวศุกร์มีการเคลื่อนย้าย จะเป็นการย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน และจะสถิตอยู่ในราศีนี้จนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม รวมระยะเวลาถึง 26 วัน การที่ดาวศุกร์ย้ายส่งผลกระทบในแง่ที่ดี และในแง่ที่ไม่ดี หรือที่จะต้องระมัดระวัง ซึ่งจะมีผลกระทบทั้ง 12 ราศี ซึ่งรวมถึงราศีพฤษภที่ได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวศุกร์ย้าย โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งด้านที่ดีของดาวศุกร์นั้นก็คือ การมีความหวัง มีความคิด มีทัศนคติในแง่ที่ดี มีการจินตนาการที่แตกต่างจากคนอื่น มีการพูดจาที่จริงใจ มีจิตใจที่ดี มีการเงินที่ดี และมีความรักที่ดี ในด้านที่ไม่ดีของดาวศุกร์นั้นก็คือ เกิดการหลงไหลมัวเมา เพ้อฝันเกินจริง ขี้โม้โอ้อวด ฟุ่มเฟือย มีความเจ้าชู้ สร้างความแตกแยก มัวเมาอบายมุข ซึ่งทั้ง 12 ราศีจะมีผลกระทบที่แตกต่างกัน และจะมีวิธีการเสริมดวง มีวิธีการแก้เคล็ด ให้ดวงชะตาแต่ละราศีพบเจอแต่สิ่งที่ดี และพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคล ราศีพฤษภจะต้องพบเจอเหตุการณ์ในช่วงที่ดาวศุกร์ย้าย ด้านการงาน การงานของชาวราศีพฤษภเริ่มต้นเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภเจอดวงดาวดวงแรกที่มีการเคลื่อนย้ายก็คือดาวศุกร์ แต่โดยรวมความหมายของดาวศุกร์จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีพฤษภช่วงเดือนพฤษภาคม จะค่อนข้างหาโอกาสมองเห็นโอกาสที่จะทำเงิน ที่จะสร้างรายได้เพิ่มเข้ามาตลอด ชาวราศีพฤษภมีเสน่ห์ในตัวเองก็คือ การพูดจาดี ชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่พูดจามีมนต์ขลัง มีเสน่ห์ สามารถพูดให้คนคล้อยตามได้ หากชาวราศีพฤษภสามารถทำงานหรือหาเงินจากการใช้ความสามารถพิเศษ ใช้คำพูดจะถือว่าดีมาก เช่น การเป็นผู้บรรยาย วิทยากร ทนายความ เซลล์ขายของ ซึ่งการพูดเชิญชวนต่างๆ จะเป็นงานที่ค่อนข้างทำออกมาดีมาก ชาวราศีพฤษภช่วงที่ดวงดาวมีการย้าย ชาวราศีพฤษภจะได้รับอิทธิพล ตัวของชาวราศีพฤษภจะมีเสน่ห์ดึงดูด หลายคนอยากเข้าหา อยากทำความรู้จัก หลายๆกลุ่มหลายๆคนอยากจะเข้ามาร่วมงานด้วย อยากจะเข้ามาร่วมลงทุนกับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภจะพบเจอโอกาสมากมายในการที่พบเจอผู้คนหลากหลายกลุ่ม ชาวราศีพฤษภจึงต้องศึกษาข้อมูลต่างๆให้ดี ก่อนที่จะร่วมลงทุนกับใคร แต่หากชาวราศีพฤษภร่วมลงทุนกับคนในครอบครัว จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงกว่า แต่หากมีการลงทุนกับคนอื่น เพื่อน ขอให้ระวังเจอปัญหาในการแบ่งส่วนแบ่งที่ไม่เป็นกลาง อาจจะมีการเสียเปรียบทั้งเรื่องงานและทั้งเรื่องเวลาได้ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม จะมีการเงินที่คล่องตัวกว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่งช่วงต้นปีชาวราศีพฤษภมีความคิดที่จะทำอาชีพเสริม มีความคิดที่จะหารายได้พิเศษ ซึ่งหลังจากเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้ว ชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสได้เริ่มทำและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง และจะสามารถทำกำไรจากอาชีพเสริมนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ การเงินของชาวราศีพฤษภขอให้ระวังอาจจะมีคนรู้จักญาติหรือคนใกล้ตัวมาขอหยิบยืมเงิน ขอให้ชาวราศีพฤษภระวังอาจจะถูกโกง หรืออาจจะได้เงินคืนค่อนข้างที่จะยาก ด้านโชคลาภ โชคลาภของชาวราศีพฤษภเดือนพฤษภาคม จะได้ดวงดาวหลายดวงโคจรส่งผลดีกับด้านดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภจะพบเจอโชคลาภจากการได้ออกเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงาน หรือเดินทางไปท่องเที่ยว ชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสได้โชคลาภได้เจอกับลาภลอยในรูปแบบต่างๆ ชาวราศีพฤษภอาจจะได้โชคลาภจากญาติหรือเพื่อนที่อยู่ห่างไกล กลับมาเยี่ยมเยียนกลับมาพบกันอีกครั้ง และจะนำพาโชคลาภมาให้ชาวราศีพฤษภ ด้านความรัก ความรักของชาวราศีพฤษภสำหรับคนโสดคนที่ยังไม่มีคู่ ที่ผ่านมาอาจจะเจอรักที่ยังเหนื่อย รักที่ไม่ใช่แบบที่ตัวเองตามหา ขอให้ชาวราศีพฤษภรอให้ผ่านพ้นช่วงครึ่งปีแรกของปีไปก่อน คนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ชอบ ได้พบกับคนที่ตัวเองตามหา แต่สำหรับคนที่มีคู่ คู่ของชาวราศีพฤษภจะเกื้อหนุนกันดี ซึ่งหากมีบุตรธิดาด้วยกันแล้วก็จะยิ่งเสริมดวงชะตา เสริมอะไรที่ดีหลายๆอย่าง ซึ่งเกณฑ์ดวงชะตาครอบครัวของชาวราศีพฤษภถือว่ามีดวงชะตาที่แข็งแรงและอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ซึ่งความรักของชาวราศีพฤษภอาจจะมีปัญหาจากคนนอก เช่นญาติ หรือคนรู้จักคนใกล้ชิด อาจจะมาขอความช่วยเหลือ เช่นอาจจะมาหยิบยืมเงิน ขอให้คู่รักชาวราศีพฤษภอย่ามีความลับต่อกัน ควรที่จะพูดคุยกันทุกเรื่อง เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต การเสริมดวงการแก้เคล็ดของชาวราศีพฤษภ 1. ชาวราศีพฤษภควรจะทำบุญตักบาตรให้เป็นประจำ และสวดมนต์บทแผ่เมตตาให้กับบรรพบุรุษและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย 2. ชาวราศีพฤษภควรที่จะสวดมนต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้เป็นประจำทุกคืนก่อนนอน 3. ชาวราศีพฤษภควรที่จะถวายน้ำดื่มแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตและเกิดความร่มเย็นเป็นสุขทั้งตัวเองและครอบครัว 4. ชาวราศีพฤษภควรจะให้ทานกับสัตว์ที่หิวโหย สัตว์จรจัดต่างๆ 5. ชาวราศีพฤษภควรที่จะทำทานด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาคืนชีวิตสู่ธรรมชาติ ซึ่งวิธีการเสริมดวงทั้ง 5 ข้อนี้ ชาวราศีพฤษภไม่จำเป็นต้องทำหมดทุกข้อ เพียงแค่ทำข้อใดข้อหนึ่ง หรือตามความสะดวกก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของชาวราศีพฤษภได้ วิธีการเสริมดวง วิธีการแก้เคล็ดต่างๆ หากทำอยู่ตลอดทำอยู่เป็นประจำ ไม่ใช่ทำแค่ช่วงเวลาที่มีดวงดาวดวงหนึ่งย้าย ก็จะเกิดผลดีกับชีวิต เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเองตลอดไป ดวงชะตาไม่ได้ชี้นำเราได้ทั้งหมด แต่ดวงชะตาทำให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราอัปเดตคลิปหรือลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ